สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องคนดูทุกท่านครับ วันนี้มีฟุตบอล สาม ตัวคัดเน้นมาฝากให้กับพี่น้องทุกท่านอีกเหมือนเดิมครับ สำหรับคู่แรกครับเป็นทางด้านของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเชลซีเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมเซาแธมป์ตันคืนนี้เวลาตีสามสิบห้านาทีนะครับ ผลงานทั้งคู่ที่เคยเจอกันมาล่าสุดครับเป็นทางด้านฝั่งของเชลซีครับที่บุกไปชนะเซาแธมป์ตันในบ้านได้ถึงห้าประตูต่อหนึ่งครับ ส่วนผลงานห้าเกมหลังสุดรวมทุกรายการของทั้งสองทีมครับเจ้าบ้านเชลซีครับผลงานที่ผ่านมาห้าเกมหลังสุดรวมทุกรายการนะครับ ชนะมาหนึ่งเกมครับแล้วก็แพ้ไปสี่เกมครับส่วนทางด้านฝั่งของทีมเยือนเซาแธมป์ตันครับผลงานที่ผ่านมาห้าเกมหลังสุดรวมทุกรายการครับชนะมาหนึ่งเกมครับแล้วก็แพ้ไปสี่เกมเช่นเดียวกันครับ สำหรับคู่นี้ครับทางด้านของเจ้าบ้านเชลซีครับมาเป็นต่ออยู่ที่สองประตูครับ ผมมองว่าในค่ำคืนนี้ครับเชลซีครับจะเปิดบ้านเอาชนะทางด้านของเซาแธมป์ตันข้ามสองประตูไปได้อย่างแน่นอนครับสำหรับคู่นี้ครับผมมองไปที่ทางด้านฝั่งของเจ้าบ้านเชลซีครับไปที่เชลซีครับ ส่วนคู่ที่สองครับจะเป็นทางด้านของศึกโคปาเดลเรย์สเปนนะครับบาร์เซโลนาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมแอตมาดริดคืนนี้เวลาตีสามสามสิบนาทีนะครับ ผลงานทั้งคู่ที่เคยเจอกันมาล่าสุดครับเป็นทางด้านฝั่งของแอตมาดริดครับที่บุกไปชนะบาร์เซโลนาในบ้านได้ถึงสองประตูต่อหนึ่งครับ ส่วนผลงานห้าเกมหลังสุดในรายการนี้ของทั้งสองทีมครับเจ้าบ้านบาร์เซโลนาครับผลงานที่ผ่านมาห้าเกมหลังสุดในรายการนี้ครับเสมอมาหนึ่งเกมครับแล้วก็ชนะไปสี่เกมครับ ส่วนทางด้านฝั่งของทีมเยือนแอตมาดริดครับผลงานที่ผ่านมาห้าเกมหลังสุดในรายการนี้ครับชนะมาห้าเกมติดต่อกันแล้วนะครับ สำหรับคู่นี้ครับผมก็ยังมองไปทางด้านฝั่งของบาร์เซโลนาครับบาร์เซโลนาคืนนี้นะครับเป็นต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดห้า หรือครึ่งลูกนะครับผมมองว่าในค่ำคืนนี้ครับบาร์เซโลนาจะเปิดบ้านเอาชนะทางด้านของแอตมาดริดไปได้อย่างแน่นอนครับคู่นี้ไปที่เจ้าบ้านบาร์เซโลนาครับ ส่วนคู่ที่สามครับคู่สุดท้ายของรายการสามตัวคัดเน้นเที่ยวมาฝากกันคืนนี้ครับเป็นศึกทางด้านของโคปาอิตาเลียครับอินเตอร์มิลานเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมลาซิโอคืนนี้เวลาตีสามครับ ผลงานทั้งคู่ที่เคยเจอกันมาล่าสุดครับเป็นทางด้านฝั่งของอินเตอร์มิลานครับที่บุกไปชนะทางด้านของลาซิโอในบ้านได้ถึงหกประตูต่อศูนย์ครับส่วนผลงานห้าเกมหลังสุดในรายการนี้ครับของทั้งสองทีมครับเจ้าบ้านอินเตอร์มิลานครับผลงานที่ผ่านมาห้าเกมหลังสุดในรายการนี้ครับชนะมาสามเกมครับเสมอไปหนึ่งเกมแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมครับส่วนทางด้านฝั่งของทีมเยือนครับลาซิโอครับผลงานที่ผ่านมาห้าเกมหลังสุดในรายการนี้ครับชนะมาสี่เกมครับแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมครับสำหรับคู่นี้ครับทางด้านของอินเตอร์มิลานครับมาเป็นต่ออยู่ที่หนึ่งลูกนะครับสำหรับคู่นี้ครับผมก็ยังมองไปทางด้านฝั่งของอินเตอร์มิลานครับผมมองว่าในค่ำคืนนี้อินเตอร์มิลานครับเจ้าบ้านจะเปิดบ้านเอาชนะทางด้านของลาซิโอข้ามหนึ่งประตูไปได้อย่างแน่นอนครับคู่นี้ไปที่เจ้าบ้านอินเตอร์มิลานครับสามตัวคัดเน้นเที่ยวมาฝากกันในค่ำคืนนี้ครับมีเชลซีบาร์เซโลนาอินเตอร์มิลานครับถ้าชอบครับก็ฝากพี่น้องทุกท่านกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่องผมด้วยนะครับส่วนใครนะครับที่สนใจเข้ากลุ่ม ทีเด็ดฟุตบอลน้าหลอนะครับแอดไลน์มาที่ อาร์ พี เก้าแปด ได้เลยครับ เชียร์บอลให้สนุกไปพร้อมกันกับผมนะครับน้าหล๋อสกอร์บอลครับ